ถ่ายว่าไงต้องพูดว่า
อ่ะมองมาฝากเปิดช่องหน่อย
ฝากอะไรนะ
เปิดช่อง
เปิดช่องต้องว่ายังไงสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง PIWPIWPIW เราอยู่กันที่ดอกคำใต้จังหวัดพะเยาตามดูนะครับเชิญชมดูได้เลย
ไอพี่เสื้อของร้องว่าไงนะ
มาร้องว่าอ๋อ มีการเอื้อนด้วยนะ
ไอ้ยังไปสนโลกด้วยนะ พี่ ทำอะไรอยู่ครับ
กำลังย่างเนื้อให้เพื่อนอยู่ครับ
ทำอะไรวะ ทำอะไรวะ
สับเนื้อ
เพลงอะไร
รู้ได้ไงไม่เล่นไม่เล่น
เพลงอะไรเมื่อกี้
รักฉันเรียกว่าเธอ
รักเรื่อยๆ เคยฟังไหมแค่ชื่อเพลงไม่รู้จัก น้อย
ตลกแล้ว
น้อยแม่ยกเลยสัตว์
นวง
นวง น้อยแม่น้อย
หมายถึงเขา
ตื่นตื่นตื่นน้อยเดียว
เก่งมากเลย
แค่กูเทแล้วนี่
ต้องอยู่ในใจ
เคยฟังแต่ทำนองล็อกอะทำนองไม่เคยฟังล็อกเหรอ
เก้า
ขอดูนมหน่อย ขอดูนมหน่อยเหรอ
ไม่ใช่
แต่เปิดนมให้ดูหน่อย
ไอ้นัท อร่อยไหม บอกอาการหมอนะสิ ฮะ ไอตี ไอตี
ตูดตูด
ถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวมีป้อนคืนได้ไหม
เออป้อนคืนด้วย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
อ๋อนี่ใช่ไหม โอ้โห โอ้โห
รักจัดเลย
虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
ไม่ให้มองที่อันนี้
ไหนมองที่ไหน
มันมีเวลาอยู่5 นาที แล้วก็คนนึงเนี่ยเป็นคนกู้อีกคนนึงจะเป็นคนใบ้ ซึ่งเวลาตรงเนี้ยมันจะนับละ5 นาทีจะใบ้ก็ต้องใบ้บอกว่าเจออันนี้กูเจอสัญลักษณ์อันนี้
ไหนวะพี่
มันมีหลายหน้าแล้วก็มันมีหลายแมนนวลอย่างเช่น
อ๋อ
เจออันนี้คนที่พูดเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงไหนละ
ก็ต้องใบว่าอันเนี้ย มันมีสัญลักษณ์อะไร สมมติว่า กูเจอสัญลักษณ์ K กับหลังมีกับด้าน และทีนี้ก็ให้กด เขาบอกว่ากดปุ่มสัญลักษณ์ตามลำดับที่ปรากฏอยู่ตรงแถวจากบนลงล่างเนี้ยเราก็ต้องพูดตามลำดับว่าอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลังเนี้ย สมมติว่าเราเจอ K K กับ P กับด้านเงี้ยเราก็ต้องหาแล้วว่าแถวไหนมันมาก่อน
P กับด้านมาก่อน
P กับด้านเราเจอ P กับด้านก็บอกเขาว่าเจอ P กับด้าน
นี่
ผิด เจอสัญลักษณ์ไหนก่อน เลข6
อ๋อนี่
เลข6ไหมถ้าเลข6มาก่อนก็คลิก ถ้าสีเขียวก็คือถูก เรียงลำดับลงมา
6 6 6ไอ P P
P โอเคต่อมาเป็นตัวอะไร
B
B ตัว B อย่างนี้ แล้วก็อันนี้เป็นตัว K ถ้าสีเขียวนี้ก็คือเสร็จละหนึ่งอัน
นั่นมีทั้งหมดกี่อัน
มีอยู่ทั้งหมด3ทีนี้เรามาเจอปุ่ม โฮ
มีทั้งหมดใน3 stage เหรอ
มีอยู่ทั้งหมด3 stage
โฮ
โฮไอคนที่จะตอบอ่ะก็ใบ
ไม่ได้จางแล้ว
ก็ต้องมาเปิดดู ก็ต้องเปิดดูว่าไอโฮเนี่ยไอปุ่มโฮมันอยู่ตรงไหน
มันต้องใช้สมองอ่ะถ้าใช้สมองไม่มันเป็นการทีมเวิร์กล้วนๆเลย
เปิดโฮอยู่ไหนวะ
สั่นวันนี้ก็แก๊กก็แก๊กเลยเข้าไม่ถั่ว
ไหนวะ
เอาเส้นออกก่อนนะ ถ้าสมมติว่าเราเจอสายไฟเราก็คลิกตรงนี้ คนที่จะกู้ระเบิดก็ต้องบอกว่า กูเจอสีขาว2เส้นกูเจอสีแดง1เส้น <laughs> เจอสีแดง1เส้นเจอสีดำ2เส้นก็ต้องดูละ มีอยู่ทั้งหมดกี่เส้นมีทั้งหมด5เส้นก็ต้องมาดูตรงนี้ว่า5เส้น ถ้าสายไฟสุดท้ายมีสีดำ และตัวเลขสุดท้ายในรหัส serial เป็นเลขคี่ก็ต้องตัดสายไฟในเส้นที่4ก็ถึงจะเสร็จ หาก็ผิด ถ้าผิด2ครั้งก็ถือว่าจะระเบิดประมาณนี้
เจอ ไอ้ปุ่ม บอร์ดสีขาว
ปุ่มสีขาวรอแป๊บนึงนะ
เราต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนเหรอ เริ่มไหนก็ได้
ปุ่ม
ถ้าเริ่มตรงนี้ได้ปะ
ถ้าเป็นปุ่มสีขาวบนระเบิดจะติดสัญลักษณ์ขาว
พูดดังๆเลย
มันเขียนไปว่าอะไร
อบอร์ดสีขาว
อบอร์ดเหรอ
อบอร์ด
ถ้าเราแบบว่าสะกดคำเป็นคำได้ปะ
ได้ครับ ABORT
อ๋อ มึงตายแล้วแหละ
กด เขาบอกว่ากดค้างไว้จนกว่าเลขที่หนึ่ง เลขตรงเวลาอยู่หลักใดหลักหนึ่งอ่ะถ้าเจอเลขหนึ่งอ่ะก็คือกดค้างไว้แล้วก็ปล่อยตรงที่เลขหนึ่ง
ไอวีเนี่ยมันก็ผ่านมาแล้วนะ
มึงก็กดค้างไว้ดิ
ก็มันก็ค้างอยู่
ไม่ได้ไม่ได้
มึงเอาอันไหนก่อนก็ได้อะ
อ่ะงั้นเอาสายไฟ
สายไฟ
1 2 3 4 5มี5เส้น
มี5เส้นมี
ฟ้าหนึ่งฟ้าบนสุดต่อด้วยขาวต่อด้วยดำต่อด้วยขาวต่อด้วยแดง
ตัดสีแดงตัดสีแดง เชื่อพี่ตัดสีแดง
อาจจะระเบิดนะพี่
เชื่อพี่ตัดสีแดง พี่วิทย์บัคคอม
เขาบอกว่าถ้าเส้นสุดท้ายมีสีดำและตัวสุดท้ายตัวเลขสีเรียกเป็นเลขคี่
ก็กูบอกว่าสีแดงเป็นเส้นสุดท้ายโอ๊ย
สีแดงถ้าสีแดงถ้าสีแดง
ตัดสีแดง มึงก็หาสีแดงเส้นสุดท้ายสิ
มันไม่มี
ไม่มีมึงก็หาเส้นสีน้ำเงินสีแรกสิ
ถ้ามีไฟสีแดงหนึ่งเส้น
ยิงฉุบ กูจะตาย
ตัดเส้นสีแดง
มึงฆ่าตัวตายเลยค่ะ
ตัดสีแดงเจ้าพี่
โอ้โห
จบ คือมันหลับ แดง หลับแล้วเหรอ อาบน้ำยัง
ไม่อาบ
ครับนอนเพิ่งตื่นครับ ล้างขี้มาแล้วเมื่อกี้ อร่อยเลยนะสิ ขี้นะ เดินได้เลยนะ ใครเจ้าอยู่วะ ฮะ เปิดเลื่อนดิถ้าอยากขี้ก็เลื่อน ก็เหมือนมันเปิดอะไร ว่ากูขอโทษนี่กูโง่เอง อีหลับลึกสัตว์
นัดทำอะไรวะ ส้มยิงอ่ะไหน ตอนนี้นะ
ไหนวะ
อยู่ไหนวะ เฮ้ยไอ้นัทเปล่า ช่วยกันหาหน่อย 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 ไปหาไอ้นัทหน่อย ช่วยหาหน่อยช่วยหาไอ้นัทหน่อย ไอ้นัทอยู่ไหนวะ ไหนวะโอ้ย
ตีทำอะไร
งัดประตูบ้านตัวเอง
ตอนเช้ากูงัดจนเจ็บมือ
เมื่อเช้าก็แบบ ก๊อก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 มันก็หลุดนะเว้ย
ขอดูสิ
มันเหมือนมันออกมาเยอะกว่าเดิมอีกอะ
ไหนนายชาติลงสนาม นี่ฮะคนเหงา มึงถ่ายกูเล่นเกมไหมนะ
ไปดูตอนมึงหัวร้อนนะ
ตอนกูหัวร้อน เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยทำก่อนนะเว้ยบ๊ายบายไอ้ตีอะ ไอ้ตี กลับก่อนเด้อกลับก่อนเด้อ เออ
Have a good trip
เออโอเคเจอกัน ครับผมสวัสดีครับ
มึงส่งรูปในไลน์ให้กูด้วย
เออเดี๋ยวส่งให้
เจอกันเพื่อน